ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ ออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ก่อนที่จะพาไปดูสิ่งที่พวกเราลงมือทำ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพก่อนหน้านี้ ตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจทำจนถึงวันนี้ค่ะ โครงการออมสิน 108 ปีอิ่มนี้เพื่อน้อง เป็นโครงการดีๆ จากธนาคารออมสิน ที่ต้องการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่เพียงพอ โดยได้สนับสนุนงบประมาณให้โรงเรียนเพื่อจัดทำทั้งหมด 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการการเลี้ยงไก่ไข่ โดยดำเนินการจัดสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ และนำแม่ไก่มาเลี้ยงซึ่งให้ผลผลิต นักเรียนสามารถเก็บไข่ไก่สดๆไปรับประทานได้ทุกวัน และยังสามารถนำมาจำหน่ายได้ 2. โครงการการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โดยดำเนินการจัดทำบ่อซีเมนต์ขนาดใหญ่จำนวน 2 บ่อ และวางระบบน้ำพร้อมจัดทำตาข่ายปิดด้านบนทั้งสองบ่อเพื่อความปลอดภัย จากนั้นดำเนินการเลี้ยงและดูแลตรวจสอบคุณภาพจนสามารถนำมาประกอบอาหารและจำหน่ายได้ 3. โครงการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ โดยเริ่มดำเนินการจัดทำแปลงปลูกผักขนาด 50 เซนติเมตร ยาว 4 เมตร จำนวน 24 แปลง เพื่อปลูกผักสวนครัว อาทิ ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า และปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์จำนวน 10 ต้น เพื่อให้เพียงพอต่อการนำไปประกอบอาหารและจำหน่าย โดยทุกโครงการได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานเริ่มตั้งแต่การจัดเตรียมสถานที่ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ และลงมือปฏิบัติ โดยทั้ง 3 โครงการขับเคลื่อนด้วยนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ชี้แนะแนวทางและให้คำปรึกษาในการดำเนินงาน ผลผลิตที่เกิดขึ้นในโครงการ อาทิ ได้ปลาดุกไข่ไก่ และผักสวนครัวปลอดสารพิษ สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในโครงการอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ทั้งระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ให้มีโอกาสได้รับประทานอาหารได้อย่างทั่วถึงโดยนักเรียนทุกคนได้รับประโยชน์ และเป็นการแบ่งเบาภาระและค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ซึ่งโครงการดี เหล่านี้นับเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับนักเรียนที่ได้โอกาสส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบและพัฒนาทักษะด้านอาชีพที่จะนำไปใช้ในอนาคตได้อีกด้วย
พวกเราขอขอบคุณธนาคารออมสิน โครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ที่สนับสนุนโรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ขอขอบคุณค่ะ
อำนวยการโดยนายอภิดล สิงห์สาธร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ขอขอบคุณธนาคารออมสินโครงการออมสิน 108 ปีอิ่มนี้เพื่อน้องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 3 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล